จะแต่งงานกับคนงอย ไม่กล้าจะปล่อย หัวใจ ต้องหลบพิธี หนี ไป เพราะหัวใจ ไม่พร้อม เป็นผู้ชาย ต้องขึงขัง จะนอนนั่ง ยืนเดิน อย่าทำสวย ขวยเขิน เวลาเดิน ต้องซ้อม ต้องควงผู้หญิง อิงแอบ ต้องเรียนแบบสาวทม
นี่ยังไงกันพระเจ้าค่ะองค์หญิงให้ขนทองมาเนี่ยหนักก็หนักพระเจ้าค่ะ
นี่ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เธอต้องเข้าใจความรู้สึกของหญิงนะรู้ไหม
รับรางวัลก่อนพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
หญิงไม่ได้อยากทำแบบนี้
ทำไมพระเจ้าค่ะ
แต่ว่าหญิงไม่มีทางเลือกจริงๆ หญิงไม่อยากแต่งงานกับเจ้าพี่อัศนัยเธอเข้าใจหญิงใช่ไหม
โอ้โหนี่และปลอมตัวเนี่ยไม่กลัวเขาจับได้มั่งเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
เธอไม่ต้องกลัวนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หญิงจะเป็นคนรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของหญิงเอง
ก็ได้พระเจ้าค่ะ
เดินทางไปกับหญิงเถอะนะ
ไปพระเจ้าค่ะ